วันนี้เราจะมาเสริมแหนบให้กับรถรีโว่นะครับ เป็น รถรีโว่ตัวยกสูงนะครับ ซึ่งเราจะเสริมแหนบข้างละหนึ่งแผ่นนะครับ ใช้แหนบ ยี่สิบ มิลนะครับทำการดัดโค้งลงนิดนึง เพื่อให้หัวต่ำหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราใส่ลูกยางเพื่อให้เกิดช่วงเด้งนะครับ เอาไปบรรทุกประมาณสัก สองตันนะฮะ ด้านหลังเราดัดตรงนะฮะ แล้วก็ ตัวเป็นแหนบกระดานของเขาเราก็ดัดขึ้นเพื่อจะให้รับกับแหนบกระดานของเราที่เราเสริมไปนะฮะแหนบตัวนี้จะเป็นตัวโค้งนะฮะ โค้งลงทั้งหน้า แล้วก็โค้งลงทั้งหลังนะครับ ด้านหน้าเราก็ดัดนิดนึงนะฮะ เพื่อให้เข้ากับแหนบชุดบนเรา ตอนนี้เราก็เตรียมตัวประกอบแล้วครับ รถยกสูงนะครับ เสริมแหนบ ยิ่งเสริมแหนบเยอะรถก็ยิ่งสูงขึ้นนะครับ แต่ว่าเสริมแผ่นเดียวเนี่ยก็สูงขึ้นมาประมาณแค่ไม่เกิน ยี่สิบ มิลนะฮะ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ต้องแลกกันจะได้อย่างแล้วก็เสียอย่างหนึ่ง ได้ก็คือการรับน้ำหนักได้มากขึ้น โดยที่หน้าไม่ลอยจัด ท้ายไม่ต่ำจัดนะฮะ หรือไม่ก็ลูกยางจะไม่นั่งเพลานะครับ อันนี้ดู รถเขาเอาไว้บรรทุกแล้วก็ถ้าไม่ได้เสริมแหนบถ้าลูกยางนั่งเพลาตลอดเวลาก็สิ จะเป็นรอยเลยเห็นไหมฮะ ดังนั้นเราเสริมแหนบเนี่ยจะช่วยให้รับน้ำหนักได้มากขึ้นนะครับ โดยที่ท้ายไม่ย่อจัดนะฮะ หน้าไม่ลอยจัดแล้วก็จะขับรถง่ายด้วยนะฮะ นี่ครับถ้าเป็นโตโยต้าเนี่ยก็ชอบมีแผ่นเหล็กแบบนี้ ถ้าเป็นตัวเตี้ยนะครับรถตัวเตี้ยเขาส่วนใหญ่ก็อาจจะอยู่แถวนี้นะฮะ คนที่เลือกล้อกระทะเอาไปใส่ที่เป็นกระทะกลึงหรือว่ากระทะทั่วๆไปที่หน้าแป้นเขากว้างออกมาเนี่ยควรที่จะต้องเอาแผ่นเหล็กตัวนี้ออกด้วยนะ ใช้สกัดตีออกเลยหรือไม่ก็ใช้ไขควงอย่างเงี้ยเสาะตีออกได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ล้อเข้าไปไม่งั้นถ้าเกิดคุณใส่ล้อเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวไปหน้าแป้นมันไปติดมันไปเกยอยู่ตรงเนี้ยล้อคุณจะเบี้ยวนะฮะมันจะแกว่งนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราใส่อีกข้างนึงเนาะ แหนบเราทำการดัดโค้งให้นะครับเห็นไหมฮะ ด้านหน้าเราก็จะดัดโค้งลงนิดนึงเพราะว่ารถตัวสูงเนี่ยด้านหน้าแหนบเขาจะค่อนข้างนอนนะฮะ ด้านหน้าจะไม่โค้งเท่าไหร่แหนบจะค่อนข้างนอนแล้วก็จะดัดข้างหน้าลงให้นิดนึงแล้วเดี๋ยวเราไปปรับระดับที่ลูกยางเอานะฮะด้านหลังเราก็จะดัดตรงนะครับเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจที่อยากจะเสริมแหนบไม่ว่าจะเป็นรถตัวเตี้ยรถตัวสูงก็ติดต่อมาที่อู่ปริชาติเพลาลอยได้นะครับ